ป้าป้าเขาเห็นป้ายเขาเขียนว่าระวังลิง
ลิง
ลิงทำอะไรไงน้อง
อย่าเบียดอย่าดึงอย่าดึงอย่าดึงน้อง
โอ้นี่ตอนนี้พี่ฟินกำลังฝึกการทรงตัวนะครับทุกคนครับ โอ้นี่ถึงแล้วมีแต่ลูกลิงนะครับสองคนนะครับตอนนี้นะฮะทุกคนชมวิวก็มีจุดชมวิวตรงนู้นด้วยเนาะ ก็
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับช่องฟีนฟ้าแฟมิลี่เองนะคะเย่วันนี้พี่ฟาเรียจะมาพา มาอ่าวมะนาวกันนะคะ
นู่นถึงแล้วพี่ฟินพี่ฟาเรียทางเข้าอ่าวมะนาว
นู่นถึงแล้วถึงแล้วนู่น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 เห็นไหมคะ โอ้ซูมมาให้ดูปุ๊บ
โอเค
นั่นไง ทางเข้า
แน่นอนเกี่ยวมันอะไรตั้งตรงตรง พี่นอนตั้งไปก้า อันนี้ก็เป็น
โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นเลย
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นั่นเลยนะคะบ๊ายบาย ทุกคนเราถึงแล้วนะคะอ่าวมะนาว
ทุกคนเราถึงแล้วนะคะเอาแม่ละ
โอ
เดี๋ยวเราจะพาทุก้คนขึ้นไปดูบนนู้นที่จะขึ้นไปคือทุกคนจำได้ไหม
ป้า เรารีบ
เมื่อก่อนเนี่ย ตรงนี้เนี่ย มันจะสุดขอบนู่นเลยทุกคนเห็นปะสีขาวๆอ่ะ
เขาอยู่โน่นนะเนาะ
ใช่แต่ตอนนี้คือ
จนเห็นตรงนั้นเราสามารถเดินไปทางนี้ได้เลยเนาะแต่ก่อนเนาะ
ใช่แต่ตอนนี้คือแบบ
ไปไม่ได้แล้วเนาะน้ำมัน
น้ำมันเซาะ
แต่เมื่อกี้ป้าป้าเห็นป้ายเขาเขียนไว้น้องฟาเรียพี่ฟาเรียป้าป้าเขาเห็นป้ายเขาเขียนว่าระวัง
ลิงแล้วพอดีเลยลิงนั่ง
ลิง
เดี๋ยวขึ้นภาพไปดูทุกคนนี่
แล้วลิงทำหน้ายังไงพี่ฟาเรียครับ
เดี๋ยวทำไม่ได้ก่อน
ทำไมที่นี่
ลิงทำไงไงเนาะ
ลิงทำหน้ายังไงน้อง โอเคเดี๋ยวเราไปดู
โอเคเหมือนมากไปกัน
ไปน้องฟาเรียพี่ฟาเรีย
ไปเดี๋ยวเราไป
ดูกันโอ้มีอะไรนี่พี่ฟาเรียนี่
นี่เซิร์ฟสเก็ต
เซิร์ฟสเก็ตเหรอวิ่งไปดูวิ่งไปดูเอาไป
อย่าเบียดอย่าดึงอย่าดึงอย่าดึงน้อง อ๋อ
อ๋อตรงนี้พี่ฟินมันอ่านว่าพี่ฟินอ่าวมะนาวที่พัก
อ่าวมะนาวที่พักจุดพักคาเฟ่
อ๋อ เดี๋ยวเราเดินไปดูดีกว่าเนาะตรงนี้เป็นอุทยานเนาะพี่ฟาเรียเนาะ
พี่ฟินเนาะมีแพะด้วยพี่ฟิน โอ้เดี๋ยวเราเดินไปดูดีกว่าตรงนั้นขึ้นไปบนนั้นดูดิ
นี่ทุกคนดูยอดนู้ ตัวนี้คือคาเฟ่
ขึ้นไปก่อนนะ
ตอนนี้คือ เสียว ว้าเย้ เฮลโลทุกคน
เดินลงมาพี่ฟินเดินลงมา
ทุกคนพี่ฟีต้องลองไปจริงๆหรอ เอ้ยเห็นทางแล้วแบบ
พี่ฟินเอามา ให้น้องตัวให้น้องตัว
สนุกมากทุกคนขึ้นไปบนยอดนู้นเนี่ย
ให้น้องเรา
พอเดจะขึ้นไปต่อนะคะ
Okay.
อู้ทุกคนถึงยอดวิวแล้ว มาทุกคน พี่ฟาเรียต้องลงไปจริงๆเหรอเนี่ย
ขั้นตอนนี้ นี่นะครับพี่ฟินกับพี่ฟาเรียนะครับก็ขึ้นไปอยู่ข้างบนสุดนะครับต้องบอกว่าเมื่อกี้เราให้ดูภาพจากข้างบนสูงมากยืนกันยืนกันเนี่ยยืนกันเดียวกัน
โอเคเดินลงมาค่ะสวยเลย เอาลงมาลงมาลงมา ลงมาเลยค่ะพี่ฟินเร็ว
ตกบันไดเลยป่ะสูงไหมพี่ฟินหนึ่งสองสาม
ไปเราเดินเข้าข้างในดีกว่าเนาะ
Okay.
โอ้หินก้อนใหญ่มากเลยเนาะ ไปตรงนู้นมีป้ายเอามานะไปเดี๋ยวเราเดินไปด้านนู้นดีกว่าไปป้าเห็นเหมือนเป็น ไปเราไปที่แหลมตรงนู้นดีกว่าไป
แหลมสมิลาว
ไปแหลมอ่าวมะนาวไป เราเดินไปเลย
ก่อนมันจะมีชิง
อ๋อเนาะ คือตอนนั้นพี่ฟินกับพี่ฟาเรียเคยมาใช่ไหม
ก็คือจุดที่เรามานี่ตรงนี้ก็คือเขาเดินไปว่า อุทยานแห่งชาติอ่าวมะนาวเขาตันหยงนะครับ ลิงอะไรครับพี่ฟาเดียนั้น ทำไมหน้าลิงอยู่อย่างนั้นน่ะ
ลิงสีดำพี่เคยเห็นแล้ว
อ๋อลิงสีดำไป ตรงนี้จะเป็นลานเหมือนกับว่าเวลาใครมาจัดลูกเสืออะไรเงี้ยน่าจะเป็นลานแบบนั้นมากกว่าเนาะพี่ฟาเดียเนาะ เฮ้ยมีชิงช้าด้วยพี่ฟาเดียเนาะอันนั้นเขาให้ขึ้นลงขึ้นลงเดินได้ เดินได้อันนี้มันใช้เดินเวลาเราทำกิจกรรม
เบก็นั่งอยู่ลูกเดิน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  โอ้เดินเลยหนึ่งสองสาม
ดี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  อย่าแคบอย่าแคบเอาไหม อย่าแคบอย่าแคบ ถ้าแคบแล้วเดี๋ยวมันดีล้อม
ค่ะ
โอเค พี่ฟินแล้วพี่ฟินเล่นชิงช้ากับใครอ่ะพี่ฟินครับตั้ง3 คนแน่ ไปรู้จักกันตอนไหนแล้วพี่ฟิน <laughs> เอาวิ่งหมดแล้ว อ๋อเขาบอกว่าตรงนี้ห้ามให้อาหารลิงนะ Don't feed the monkey ไปโอเคไป
นี่สนุกมาก แล้วก็มีอีกการทรงตัว
เดี๋ยวเราต้องเดินไปทางนู้นอีกนะอีกไกลมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ยู เพียงแค่นั้น
โอเค ไป
นู่นทุกคนไปดูกันมาเร็ว let's go
ดูกันระวังน้องระวังน้องไป โอ้นี่ตอนนี้พี่ฟินกำลังฝึกการทรงตัวนะครับทุกคนครับ พี่ฟาเดียเดินไปแล้วครับพี่ฟาเดียฝึกการทรงตัวนี่ฮะ โอ้โหขอนไม้เล็กๆแค่นี้พี่ฟาเดียเดินลงมา เดินมาดีๆมีสะบัดมีสะบัดมีสะบัดได้ไหมได้ได้ไหมได้ เอาพี่ฟินมาพี่ฟิน 1 2 3พี่ฟินเดินมา โอ้โหเดินมันนางแบบเลยพี่ฟิน โอ้โหเอาน้องฟาเดียต่อเอาอีกทีนะเอาน้องฟาเดียอีกทีแก้ตัว
เดินมาดีๆลูกเดินดูทางด้วยเร็ว
โอเคโอ้นี่ถึงแล้วครับป้ายภูเขาทะเลแอนด์คาเฟ่นะพี่ฟินเนาะพี่ฟาเดียเนาะเปิด 10 โมงถึง 6 โมงครึ่งนะอ๋อนี่ไงพี่ฟินร้านเขา
เป็นร้านเล็กๆ
โอ้บรรยากาศดีเนาะ
โอ้นี่บรรยากาศดีนะ เราเดินไปดูโอ้โหนี่ เดินขึ้นทางนี้อ่ะ เดินขึ้นไปเดินไปเดินนะเดินดีๆเดินดีๆ
เดี๋ยวป้าเดินนั่ง
แล้วป๊าป๊ารู้ไหมมันมีที่ลับด้วยเดี๋ยวหนูพาไป
ที่รับด้วยเหรอ
เนี่ย
ตรงไหนอ่ะเดินไปเลย
อย่าแย่งกันอย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน โอ้
อันนี้มันมีป้ายนะพี่ฟินพี่ฟาเดียมายืนหน่อย มาเร็วนี่พี่ฟินพี่ฟาเดียมายืนนี่นี่อ๋อมีจุดเช็คอินให้ด้วยนะตรงนี้เขาบอกว่ายินดีต้อนกลับลูกเพราะว่าเขาไม่ให้ขึ้นอ๋อต้อนรับอ่ะ
มาทางนี้ดีกว่า
ลงไปดิให้ไปลงมาก่อนลูก เดี๋ยวตรงนั้นไปเดินลงไปก่อนเดี๋ยวให้มาได้ให้ลงเดินลง เดินมาเลย
มันไม่บนันเลยลูกมันไม่ได้อยู่ตรง มีแต่ลูกลิงนะครับสองคนนะครับตอนนี้นะฮะทุกคนเพื่อนๆเห็นไหมนู่นนี่ พี่ฟาเรียก็เล่นชิงช้าและพี่ฟินก็ไปโหนกิ่งไม้นะครับ
เดี๋ยวพอได้ดู
โอ้ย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 
จ้า
ตอนนี้เราเจอหาดอะไรนี่พี่ฟินพี่ฟาเรียมาดู
หาด ซันไรซันไรส์คืออะไรอ่ะ
Sunrise Sunrise Beach นะครับทุกคนครับ เราให้ดูนะฮะตรงนี้นี่มันก้อนหินหมดเลยนี่คือก้อนหินนี้ก็อยู่ใต้ภูเขานี้แหละครับภูเขานี้เนี่ยจะข้างล่างจะเป็นหินหมดเลย
จริงเหรอ
ใช่ เนี่ยหินหมดเลยลูกดูนะนี่มันกัดเซาะมาตอนนี้แต่ก่อนมันเป็นภูเขาไปถึงโน่นแต่ตอนนี้มันโดนน้ำกัดเซาะหมดแล้วจอดน้ำท่วมแล้วที่สำคัญนะไปตรงโน้นเป็นหาดเห็นไหมตรงโน้นหาดอยู่หาดหนึ่งเห็นไหมอยู่ใกล้กันอ๋อแต่เราไม่ไหวแล้วนะเดินไปไกลมากเลยพี่ฟินเนาะ ถ้าเราไปถึงโน่นน่าจะค่ำพอดีเลยเนาะชมวิวก็มีจุดชมวิวตรงโน้นด้วยเนาะ ก็คือถามว่าตรงนี้สวยไหมตรงนี้ก็สวยและต้องมีหาดตรงโน้นด้วย คือคลิปนี้ต้องใช้คำว่าผจญภัยเยอะมากเลยนะที่สำคัญเราเจอลิงเยอะมากเลยพี่ฟินพี่ฟาเรียเนาะ
ตลอดทางเลย
เหมือนกันเลยพูดพร้อมกันเลยแล้วดูแต่โอ้แบบโขดหินสวยมากเลยแบบอยากให้ทุกคนมานี่คือเป็นจุดที่เราไม่เคยมาเลยพี่ฟินเนาะป๊าป๊าไม่เคยมาจุดนี้เลยเนี่ยป๊าป๊าก็ขอบอกว่าจุดนี้สวยงามมากเลยดูฮะทุกคนดู เนี่ยฮะเห็นไหมแล้วก็ตรงโน้นเป็นอยู่ไกลๆโน่นหินแบบสวยแล้วก็เป็นชายหาดนะบรรยากาศวันนี้เนาะแล้วก็เราก็ปิดกันไปลากันไปด้วยคลิปนี้นะเพราะว่าจริงๆแล้วมันสามารถเดินไปอีกได้ไกลมากแต่ว่าเฉพาะที่เราเดินมาเนี่ยเป็นกิโลแล้วเนาะ เราก็
ไป200,000 กิโลแล้ว
ใช่ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง
แล้วกดแชร์กด subscribe ช่องฟินฟิน
ฟีนฟาแฟมิลี่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
แต่ว่าพี่ฟาเดียข้างหลังทำไมดูเหมือนพีระมิดเลยพี่ฟินเนาะพี่ฟาเดียนะโอ้ดูแต่ทุกคนเหมือนพีระมิดเลยเราไม่ต้องไปถึงอียิปต์เรามาแค่อ่าวมนุษย์ต่างดาวเอ้ยมะนาวต่างดุษเอ้ยแค่มะนาวเฉยๆก็พอเนาะ
มะนาวไปด้วยก็ดีนะคะ
โอ้ที่อ่าวมะนาวมีม้าด้วยครับทุกคนครับ เดี๋ยวขึ้นทางนู้น